สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ตอนคำเป็นคำตายนะคะ คำเป็นคำตายคืออะไร นักเรียนรู้จักคำเป็นคำตายไหมคะ อ่าถ้าเรายังไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักแล้ว เราวันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำเป็นคำตายกันให้มากขึ้นนะคะ คำเป็นคำตายนะคะคือ หนึ่ง คำที่ไม่มีตัวสะกดหรือมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะ ผสมกับสระเสียงยาวนะคะ สอง คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กล กลม เกย เกิล และก็กงนะคะ หรือหลักการจำง่ายๆก็คือแม่ดมยวงนั่นเองนะคะ เป็นหลักการจำคำเป็นนะคะ และสามนะคะ คำที่ผสมด้วยสระอ้ำ ไอ ไอ และก็เอานะคะ ซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นอองค์ประกอบของคำเป็นนะคะ ตัวอย่างคำเป็นก็จะมีคำว่าข้างขึ้นนะคะ ข้างขึ้นทำไมเป็นคำเป็นนะคะ เพราะว่าประกอบด้วยสระเสียงยาวแล้วก็ตัวสะกดในมาตราแม่กลนะคะ ต่อไปข้างแรมนะคะ ประกอบด้วยสระอาแล้วก็สระแอเป็นสระเสียงยาวนะคะ คำทำนายประกอบด้วยสระอำและสระอานะคะ สะกดด้วยมาตราแม่เกยก็คือยอยักษ์นั่นเอง ต่อไปจันทรานะคะ สะกดด้วยคำว่าจันสะกดด้วยนอหนูและคำว่าทรานะคะ ประ ผสมด้วยสระอา ต่อไปคำว่าราตรีประผสมด้วยสระอาและสระอีนะคะ สายันผสมสระอาและตัวสะกดนอเนนก็คือตัวสะกดในมาตราแม่กลนั่นเองนะคะ และคำว่าหมอดู ผสมด้วยสระอและสระอูนะคะ ต่อไปคำตายค่ะ คำตายก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดหรือคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ และผสมด้วยสระเสียงสั้น สอง คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กบ กดนะคะ หลักการจำง่ายๆก็คือแม่กบฏนั่นเองนะคะ อ่ะตัวอย่างคำเป็นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอ่ะคำว่าเข็ดหลาบ ทำไมถึงเป็นคำตาย เพราะว่าคำว่าเข็ดนะคะ ผสมด้วยสระเอะ สะกดด้วยดอเด็กนะคะ อย่างและคำว่าหลาบนะคะ สะกดด้วย อ่าบอใบไม้ก็คืออยู่ในมาตราแม่กบ ถ้า อ่าในคำว่าคำนั้นเนี่ยผสมด้วยสระเสียงยาว แต่ตัวสะกดเป็น แม่กดนะคะเป็นคำตายให้เรายึดที่ตัวสะกดนะคะถ้าตัวสะกดเป็นคำตายนะคะเป็นตัวสะกด เสียงสั้นก็ให้เรายึดว่าคำนั้นเป็นคำตายนะคะหรือถ้าคำคำนั้นเนี่ย ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่นมยวงนะคะกลกลมกงเกยเกลนะคะก็ให้ยึดคำนั้นเป็นคำเป็นนะคะคำว่าทุกโศกนะคะผสมด้วยสระอุสระโอแล้วก็สะกดด้วยกอไก่นักโทษนะคะสะกดด้วยกอไก่สอฤาษีนะคะเป็นมาตราตัวสะกดในแม่กด นักขัตฤกษ์นะคะผสมด้วยสระเสียงสั้นสะกดด้วยกอไก่ต่อเต่านะคะเป็นมาตราตัวสะกดในแม่กดนะคะกอไก่แม่กก บาปเคราะห์อ่ะผสมด้วยสระอาแต่ตัวสะกดเป็นแม่กบฏนะคะก็ให้เรายึดที่ ตัวสะกดนะคะถ้าตัวสะกดเป็นแม่กบฏคำคำนั้นจะเป็นคำตายนะคะ เคราะห์นะคะสระออก มัคคุเทศก์มัก สะกดด้วยคอควายนะคะคอควายก็เป็น ตัวสะกดตัวสะกดในมาตราแม่กกนะคะเทศ สอสลานะคะสะกดด้วยสอสลาสอสลาก็เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กด วิหก สะกดด้วยสระเสียงสั้นหกนะคะเป็นคอควายสะกดด้วยคอควาย อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ สรุปนะคะคำเป็นคำตายแตกต่างกันยังไง คำเป็นนะคะหนึ่ง คำที่ไม่มีตัวสะกด ก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ผสมกับสระเสียงยาว ส่วนคำตายนะคะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดในมาตราแม่กอกาแต่ผสมด้วยสระเสียงสั้น นะคะและสอง สะกดด้วยมาตราแม่นมยวงนะคะ กลกลมเกยเกลกงนะคะเป็นแม่เป็นคำเป็นนะคะและคำตายเนี่ยจะสะกดด้วยมาตรากกกบแล้วก็กดหรือแม่กบฏนั่นเอง และสุดท้ายนะคะคำที่ผสมด้วยสระอำไอ ไอและเอาเป็น คำเป็นนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะคำว่าลำไย ลำไยเป็นคำเป็นนะคะเพราะว่าสะกดด้วยสระอำและสระไอซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะคะ ประดิษฐ์ประดิษฐ์เป็นคำตายเพราะว่าผสมด้วยสระอะและสระอิและตัวสะกดของคำว่าดิษนะคะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะหรือมาตราเดียวกับตัวดอเด็กนะคะ ตักบาตรนะคะผสมด้วยสระอะ คำว่าตักนะคะและสะกดด้วยตัวกอไก่ส่วนคำว่าบาทบาทผสมด้วย สระอาและ อันนี้เป็นตัวสะกดที่เรียกว่าตัวสะกดควบนะคะตรสองตัวนะคะ ตรนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดของดอเด็กนั่นเองนะคะไม่กดนะคะคำว่าบาทฉะนั้นคำว่าตักบาตรจึงเป็นคำตายค่ะ ดาวเดือนนะคะดาวเดือนเป็นคำเป็นเพราะว่าประกอบด้วยสระเสียงยาวทั้งสองคำเลยและคำว่าดาว ประกอบด้วยตัวสะกดแม่เกลนะคะคำว่าเดือนก็ผสมด้วยตัวสะกดแม่กล ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำเป็นและคำตายนะคะคำเป็นกับคำตายเนี่ยต่างกันไม่มากเพราะว่าคำเป็นนะคะก็จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดก็คือคำในแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะและตัวสะกดในแม่นมยวงส่วนคำตายนะคะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดและผสมสระเสียงสั้น แล้วก็ผสมกับตัวสะกดในมาตราแม่กบฏนั่นเองก็คือแม่กกกบแล้วก็กดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็นักเรียนก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับคำเป็นและคำตายไม่มากก็น้อย ก็ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะนำคลิปวิดีโอการสอนนี้ไปประกอบกับ ไปศึกษาประกอบกับการทำใบงานนะคะและ ศึกษาหนังสือประกอบไปด้วย สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ